วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลไม้อบแห้งบางอ้อ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 13 ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ในอดีต ตำบลบางอ้อ เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าว พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่ม ดินเปรี้ยว ขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ได้ผลผลิตน้อย ประกอบกับในพื้นที่หมู่ 13 ตำบลบางอ้อ เป็นพื้นที่ราบลุ่ม น้ำกร่อย เกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี เกษตรกรไม่สามารถทำการเกษตรอย่างอื่นได้ แต่เนื่องจากในพื้นที่มีต้นมะดันขึ้นเป็นจำนวนมาก ผลผลิตเกินความต้องการของตลาด เกษตรกรในพื้นที่จึงใช้ภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่น นำมะดันมาแปรรูปเป็นมะดันแช่อิ่มและมะดันแห้ง ต่อมาในปีพ.ศ. 2545 จึงได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพขึ้นมา โดยการนำของนางกิติมาระงับพาน ในนามกลุ่มสตรีแปรรูปผลไม้บางอ้อ และได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐและเอกชนเรื่อยมา จึงได้มีการจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลไม้อบแห้งบางอ้อ การดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มมีการดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เน้นในเรื่องการแปรรูปผลไม้ เช่น มะดัน มะม่วง กระท้อน และผลไม้ที่สามารถหาได้ตามฤดูกาล ในอดีตทางกลุ่มมีการใช้ตู้อบและการตากแดดตามธรรมชาติในการแปรรูปเป็นหลัก แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการแข่งขันในตลาดมีสูง รวมถึงมาตรฐานต่างๆที่กำหนดโดยหน่วยงานรัฐก็สูงขึ้นเช่นกัน ทางกลุ่มจึงปรับปรุงขั้นตอนการผลิตให้ได้มาตรฐานที่ดีขึ้น โดยเปลี่ยนมาใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แทน ทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับมาตรฐานต่างๆ อย่างเช่น อย.มผช. Primary GMP OTOP ระดับ 5 ดาว ผลการดำเนินงานของกลุ่ม ในปัจจุบันสมาชิกของกลุ่มที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความแปลกใหม่และหลากหลายมากขึ้น มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ช่วยเพิ่มมูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้น เช่น กัมมี่เยลลี่มะดัน มะดันแช่อิ่มอบแห้ง มะยงชิดอบแห้ง กล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์ มะม่วงอบแห้งกาเซ่ มะม่วงหยี และยังมีการขยายช่องทางการตลาดเข้าสู่ตลาดสินค้าออนไลน์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทาง
ได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็คือได้รับการคัดเลือก ติดที่2ในประเทศก็คือแปรรูปมะดันเป็นมะดันแช่อิ่มที่เรามีอยู่แล้วนะคะมาพัฒนาเป็นมะดันอบแห้ง ที่สามารถยืดอายุแล้วก็ มี อายุอยู่ได้6เกิน6เดือนโดยที่สีไม่ดำมากนะคะแล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยน เราได้กระบวนการทางเทคโนโลยีจากกระทรวงวิทยาววนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมา แล้วก็ได้ ทำรอยแก้วเป็นก็คือท่านอาจารย์ได้สอนเพิ่มเติมให้เป็นรอยแก้วแล้วก็สอนสูตรการดองมะดันที่สามารถอยู่ได้นานๆโดยที่ไม่เน่าแล้วก็ไม่เละโดยปกติแล้วเราดองแบบ โบราณก็คือใช้แค่เกลือนะคะพอเราได้รับความรู้นะคะจากกระทรวงวิทยาศาสตร์เราก็จะมีส่วนผสมที่มากขึ้นสามารถยืดอายุ